สวัสดีครับ อยู่กับผมเอลจาก Anything Else อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีดูขยะในตลาดนะครับ ว่าเราควรจะฟาร์มชิ้นไหน หรือว่าเราไม่ควรฟาร์มชิ้นไหนนะครับ ก็คือให้คุณมาที่นะครับ Daily ตรงนี้นะครับ แล้วคุณกดไปที่อันที่สามทางซ้ายนะครับอ่ะแล้วคุณก็จะดูนะครับข้างบนก็คือ Volume คือความต้องการของตลาดมันจะมีมากนะครับ ก็คืออะไรต้องการมากที่สุดคุณก็มาดูนี้นะครับ ว่าเขาต้องการอะไรเห็นไหมครับ อย่างเช่นการ์ดหมีซิปปี้แบร์ความต้องการเพิ่มขึ้น สิบ เท่าอ่าภายใน เจ็ด วันนะ ส่วนไรก็คือราคาขึ้น ความต้องการของตลาดคือมันต้องการมาก และมันผลิตไม่ทัน มันก็เลยขึ้นอ่าอย่างเช่น คุณจะดูขยะพวกสลิกกี้อันนี้ก็ได้ แล้วถามว่าราคาแพงแล้วดียังไง คุณก็ไปฟาร์มมาขายก็ได้ครับ เพราะสายฟรีคุณต้องค่อยๆเล่น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอยู่แล้วอ่ะไหมครับ อ่ะผมจะทิ้งให้อีกนิดนึงคืออย่างตัวละครผมนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย stamina นะสำหรับ Whitesmith ผมจะฟาร์มได้ประมาณเอ่อครึ่งหนึ่ง สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน ชิ้น แค่เงินสดอย่างเดียวนะครับ เงิน M ก็จะได้ประมาณ หนึ่ง เอ็ม ขยะก็จะได้ประมาณ สาม ล้าน วันหนึ่งคุณจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า เอ็ม นะครับ